สวัสดีครับผม นาย Waritsakorn Deelom รหัสนักศึกษา B6515317 อันนี้เป็นคลิปเปิด แต่ผมเข้ามาคลิปที่2แล้ว กำลังจะปิดคลิปด้วย
สวัสดีครับ
ครับ
ผมนายธน
ตอนนี้เราก็มารอขึ้นรถ ข้ามฟากไปอีกประเทศหนึ่งสุกรนะฮะ
เดี๋ยว ไปเรื่อยข้ามพรมแดน
เราก็จะนั่งรถโดยสารเปิดประทุนสีเขียว
ว่า
เนี่ยรถโดยสารเรา
จะขับให้
ตอนนี้ทีมงานดาราก่อนนะครับ ดาราหมวกแดงเราไปไหนแล้วไม่รู้ ตอนนี้ทางด้าน พ็อปเราพร้อมแล้วนะฮะ กับช่องทีวีหลายๆช่อง
พร้อมผู้สื่อข่าวหลายๆท่าน
ผู้สื่อข่าวมีอยู่ประมาณ80กว่าคนนะฮะคราวนี้
ไบโอแก๊สนะครับก็จะเป็นก๊าซชีวภาพที่เป็นก๊าซที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการย่อยสลายนะครับสารอินทรีย์โดย จุลินทรีย์ที่อยู่ภายใต้สภาวะไร้ออกซิเจนนะครับ ก๊าซชีวภาพเนี่ยจะประกอบด้วย แก๊สหลายชนิดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแก๊สมีเทน 50-70% แล้วก็ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ 30-50% นะครับส่วนที่เหลือจะเป็นพวกแก๊สไฮโดรเจนออกซิเจนไฮโดรเจนซัลไฟด์ไนโตรเจนหรือไอน้ำนะครับ ซึ่งตัว ไบโอแก๊สเนี่ยเกิดจากกระบวนการผลิตแก๊สชีวภาพนั้นเป็น กระบวนการทางธรรมชาตินะครับที่จะอาศัยการ ทำงานของ ระบบจุลินทรีย์จำพวกที่ไม่ชอบออกซิเจนนะครับซึ่ง จุลินทรีย์แบบไม่ชอบออกซิเจนนั้นจะมี2พวกครับก็จะมีพวกที่ สร้างมีเทนกับ ไม่สร้างมีเทนนะครับ ตัวระบบ ก๊าซชีวภาพครับ เมื่อแบบ องค์ประกอบต่างๆครบถ้วนนะครับเช่นแบบมีแบคทีเรียมีสารอินทรีย์เสริมสิ่งแวดล้อมอื่นที่เหมาะสมแต่ไม่มีออกซิเจนนะครับก็จะทำให้กระบวนการสร้างก๊าซชีวภาพสามารถเกิดได้ตามธรรมชาติทันทีนะครับ ตัวไบโอแก๊สนะครับจะเป็น เกิดจากการหมักย่อยของเสียโดยจุลินทรีย์ในสภาวะไร้อากาศนะครับซึ่ง ของเสียเหล่านั้นเนี่ยจะได้แก่ของเสียจากสุกร โค หรือไก่หรือของเสียจากภาคอุตสาหกรรมเกษตรนะครับและขยะนะครับ ไม่ว่าตัวอย่างเช่นก็ โรงงานผลิตแป้งหรือมันสำปะหลังหรือโรงงานน้ำมันปาล์มหรือจะเป็น ที่เลี้ยงสุกรตามในคลิปนะครับเป็นต้นนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยจะนับว่ามีของเสีย อยู่มากนะครับปัจจุบันเพราะว่า มีการปล่อยทิ้งของเสียดังกล่าวบางส่วนลงสู่แม่น้ำลำคลองสาธารณะนะครับจะทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาครับ ก่อนหน้านี้ได้มีการบำบัดโดยใช้วิธีการเติมอากาศ ซึ่งก็ ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าทำให้ต้องสิ้นเปลืองพลังงานในการบำบัดครับ ดังนั้นนะครับ ระบบการผลิตก๊าซชีวภาพจึงมีประโยชน์ในการช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ ลดการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำสาธารณะ ลดกลิ่นเหม็น แล้วก็ได้ปุ๋ยชีวภาพไปใช้ในการเกษตรด้วยครับ ได้พลังงานทดแทน และยังช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยครับ โดยรูปแบบลักษณะของการนำก๊าซชีวภาพไปใช้ประโยชน์จะเป็นพลังงานทดแทนที่นิยมโดยทั่วไปจะมีอยู่ 3 ลักษณะครับ อันดับแรกก็จะเป็น นำก๊าซชีวภาพเนี่ยไปใช้เป็นแหล่งเชื้อเพลิงเพื่อผลิตพลังงานความร้อนครับ เช่น เป็นเชื้อเพลิงในเตา หุงต้มในครัวเรือน เชื้อเพลิงสำหรับหม้อไอน้ำในโรงงานผลิตอาหารสัตว์ หรือเป็นเชื้อเพลิงในการอบแห้งครับ หรือจะเป็นการใช้กับเครื่อง กกลูกสุกรครับ 2ก็จะเป็นการนำก๊าซชีวภาพนะครับไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงาน กลไฟฟ้านะครับ ได้แก่ชุดจำพวกชุดเครื่องยนต์นะครับ หรือพวกแหล่งกำเนิดไฟฟ้า generator หรือมอเตอร์เหนี่ยวนำนะครับ โดยจะผลิตพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ภายในฟาร์มนะครับ หรือสามารถนำไปขับเครื่องสูบน้ำโดยตรง หรืออุปกรณ์อื่นๆที่ต้องการ ต้นกำลังการนำก๊าซชีวภาพไปใช้ในเครื่องยนต์นั้นครับ สามารถใช้ได้กับเครื่องยนต์สันดาปภายในด้วยนะครับ เช่นรถยนต์ที่เราใช้กันอยู่ได้ทุกชนิดนะครับ 3ก็จะเป็นการนำก๊าซชีวภาพเนี่ยไปใช้ในการผลิตพลังงานร่วมนะครับจะเป็นการผลิตพลังงานไฟฟ้าและความร้อนร่วมกัน ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความ ภาพเชิงความร้อนของการใช้เชื้อเพลิงให้ มีค่าสูงขึ้นมากกว่าการใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวครับ ตัวไบโอแก๊สนะครับประโยชน์นะครับและผลตอบแทนก็จะ ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในด้านการอนุรักษ์พลังงาน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการเกษตรนะนอกจากนี้ยัง ให้ผลตอบแทนในรูปแบบต่างๆอีกมากมายนะครับ เช่น การอนุรักษ์พลังงานก๊าซชีวภาพ สามารถทดแทนพลังงานในรูปต่างๆ ได้นะครับ เช่น พวกก๊าซหุงต้ม น้ำมันเบนซินหรือว่าน้ำมันเตานะครับ และก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การใช้เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพในการจัดการน้ำเสียในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ลดปัญหามลพิษทางน้ำ ลดปัญหากลิ่นเหม็นและแมลง ลดการปล่อยทิ้งก๊าซมีเทนสู่บรรยากาศ หรือ ลดอัตราการเกิดภาวะเรือนกระจกด้วยนะครับ 3การแล้วก็การเกษตรการใช้เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพเนี่ยจะในการกำจัดน้ำเสียในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านเกษตร เช่น ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้ในการเพาะปลูกและปรับปรุงดินครับ การย่อยสลายอินทรีย์แบบไร้อากาศ แล้วก็ เชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของโรคพืชบางชนิดจะลดลงด้วยครับ การจ้างงาน ก็จะมีงานทำทั้งในระยะสั้นและยาวนะครับ โดยใช้งานของระบบจะมีการจ้างงานที่สม่ำเสมอนะครับต้องมีคนคอยดูแลนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร จะมีการจัดการของเสียอย่างครบวงจรด้วยนะครับภายในฟาร์มและมีการใช้ประโยชน์จากผลพลอยได้อย่างคุ้มค่านะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนะครับในประเทศไทยมีการส่งเสริมเทคโนโลยีแก๊สชีวภาพมานานกว่า 20 ปีแล้วนะครับ แต่ในระยะแรกเนี่ย จำกัดอยู่ในระดับครัวเรือนหรือเกษตรกรรายย่อยนะครับ ต่อมาในปี 2531ครับคณะทำงานของมหาลัยเชียงใหม่ก็ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะสนับสนุนจากองค์กร GTC นะครับประเทศเยอรมนีจัดตั้งโครงการ ก๊าซชีวภาพไทยเยอรมันนะครับเพื่อศึกษา ปัญหาการใช้ระบบก๊าซชีวภาพในช่วงเวลาที่ผ่านมาพร้อมทั้งปรับปรุงและพัฒนาเทคโนโลยีก๊าซชีวภาพให้มีความเหมาะสมในการประยุกต์ใช้กับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ แต่ปี 2534 เนี่ยได้มีการจัดตั้งหน่วยบริการก๊าซชีวภาพสังกัดสถาบันวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาลัยเชียงใหม่นะเพื่อดำเนินการส่งเสริมเทคโนโลยีก๊าซชีวภาพต่อนะเนื่องจากโครงการก๊าซชีวภาพไทยเยอรมันรวมทั้งเพื่อดำเนินการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีให้สามารถประยุกต์ใช้ในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะ และในปลายปี 2538 กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือสปช.นะครับปัจจุบันคือสำนักงานนโยบายและ แผนพลังงานหรือสนพ.กระทรวงพลังงานครับได้ให้การสนับสนุนแก่หน่วยบริการก๊าซชีวภาพดำเนินงานโครงการส่งเสริมการผลิตก๊าซชีวภาพในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ระยะที่ 1 จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2551 หน่วยบริการก๊าซชีวภาพได้รับการจัดตั้งเป็นสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานมหาลัยเชียงใหม่นะครับ
นี่เราก็ลงรถมานะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ เหม็น เหม็นแบบเหม็นเลยนะฮะ อันนี้คืออะไรวะ
มาคุณสองมาเลยค่ะ
กลุ่มสองไปหาอาจารย์
มาทางนี้ด้วยทางนี้ก็ล่ม นี่ค่ะกว้างใหญ่คงค่ะ ฟาร์มหมูเนาะมันจะมีอยู่สองโรงเรือนนะคะ โรงเรือนฝั่งโน้นเนาะเป็น มันขุนนะคะ เป็นสุกรขุนแต่ว่าไม่มีแล้วเขาน่าจะรอรถใหม่เข้า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่คือมีตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมคะเป็นแม่พันธุ์คุณจะได้กลิ่นใช่ไหมตอนคุณเดินมา คุณจะได้กลิ่น น้ำนะคะ ที่มาจากโรงเรือนทั้งสองที่จะเข้าสู่บ่อ คุณเห็นบ่อกลมๆไหมคะบ่อซีเมนต์กลมๆบ่อแรกเห็นไหมคะ มันมีทั้งหมด6บ่อ ครูจะเอาน้ำจากบ่อที่สอง นั่นหมายความว่าที่มันมาแล้วตกตะกอนในบ่อหนึ่งเนี่ย มันยังมีสารแขวนลอยเยอะมาก เอาอาจารย์เวลาทำไบโอแก๊สอาจารย์ไม่เอาสารแขวนลอยเข้าบ่อเลยไม่นะคะครูเอาเฉพาะใสๆจำไว้นะคะไบโอแก๊สต้องเอาใสๆต้องเอาเป็นที่มันตกตะกอนแล้วพอบ่อหนึ่งตกตะกอนครูก็ยังไม่พอใจค่ะครูให้มันตกตะกอนในบ่อสองครูค่อยดูดเอาน้ำใสๆในบ่อสองมาใส่ในบ่อข้างบนนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้ บ่อตัวนี้นะคะบ่อตัวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ผลิตมีเทนนะคะบ่อตัวนี้ทำหน้าที่ผลิต VFA Volatile Fatty Acid VFA นะคะ ที่เราทำอ่ะใช่ไหมทำ VFA แลบอะไรนะแลบ8ใช่ไหมทำ VFA หลังจากนั้นค่อยดูด เวลาดูดก็ดูดน้ำใสๆนะคะไอ้สาหร่ายข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเขากวาดทิ้งเขาไม่เอาเข้านะคะเขาจะเอาเฉพาะน้ำใสๆดูดเข้าบ่อที่ บ่อที่ไหนบ่อที่มีผ้าใบเนี่ยค่ะบ่อมีผ้าใบ สรุปเรามีสองบ่อเนาะบ่อใหญ่ๆใช่ไหมคะบ่อ acid บ่อกรด แล้วก็บ่อผ้าใบ คุณเห็นผ้าใบมันตึงไหมคะ
ยืดหนึ่ง
ตึงก็ทุกอาทิตย์ต้องมาปล่อยทิ้งนะคะเพราะแก๊สมันเยอะมาก คือทางแก๊สกับครูมีแต่ปล่อยทิ้งไม่มีคำว่าไม่ขึ้น
แป๊บนะ
มีแต่ขึ้นกับแตก ขึ้นแน่นอน เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ แก๊สเนี่ยก็จะเอาเข้าสู่คุณเห็นถังเหลืองไหมคะ เห็นไหมถังเหลืองนั้นบรรจุตัวกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์สำคัญอย่างไรคะ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ถ้ามีความชื้นในอากาศมีความชื้นอยู่แล้ว มันจะเกิดกรดซัลฟูริกกรดซัลฟูริกเมื่อมันไปทำปฏิกิริยากับเหล็ก มีเหล็กใช่ไหมคะ มีฟอรัส มันจะทำให้เครื่องจักรก็คือเครื่อง generator ปั่นไฟเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องตัวนั้นค่ะซื้อมาจากฝรั่งเศสก็ปั่นได้นะคะ มันก็จะพัง มันจะพังคราวนี้ประเด็นคืออุตสาหกรรมทั่วไปที่เราเจอคือเขาจะไม่มีบ่อสภาวะกรดค่ะเขาเอาขี้หมูมาเขาดันเข้าบ่อนั้นเลย เกิดอะไรขึ้นคะ มันก็จะมีไฮโดรเจนซัลไฟด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์มันรวมกับความชื้นมันก็คือกรดทำให้ผ้าใบมัน สึก ของครูใช้มา15 ปียังไม่เคยสึก เพราะว่าเรากำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ไงคะ คราวนี้คำถามคือ ถ้าจะกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์จะทำอย่างไร ประเด็นแรกคือเราต้องแยกบ่อ ต้องมีบ่อสภาวะกรดใช่ไหมคะ โดยที่ขี้หมูมาต้องไปตกตะกอนก่อน เอาเฉพาะน้ำใสๆเข้า โอเคไหม เอาเฉพาะน้ำใสๆเข้า น้ำใสๆที่มันตกตะกอนแล้วดูดมาใส่บ่อกรดใช่ไหมคะบ่อนี้ แล้วค่อยเอาบ่อกรดเข้าสู่บ่อแก๊ส แล้วไฮโดรเจนซัลไฟด์เขาจะลดลง โอเคไหม พอลดลงอีกครูก็ยังไม่พอใจครูอยากให้เป็นศูนย์เลย ก็เอาเข้าสู่ตัวกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์เพราะฉะนั้นแก๊สที่ออกมาจะไม่มีไฮโดรเจนซัลไฟด์ ก็คือคนที่ทำโปรเจกต์กับครูต้องมา run ระบบจริงนะคะ ต้องมา run ระบบจริงต้องมาทำพวกนี้จริงทุกอย่างแล้วก็ทำสเกลขนาด200ลิตรขนาดถัง200ลิตรด้วยก็ทำกับข้าวได้จากถังแก๊สก็ทำไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือ operate ระบบใหญ่แต่ครูจะมาเปลี่ยนผ้าใบครูจะรื้อผ้าใบนี้ครูจะเอาตัวใหม่มาใส่แล้วก็จะเปลี่ยนผ้าใบตัวนี้ ครูจะเปลี่ยนใหม่ละ เปลี่ยน อะไรของเขา เปลี่ยนเพราะว่า มันสมควรแก่อายุเขาแล้ว ตะกอนอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะเราจะมีตัวดูดตะกอนแล้วก็เอาไปตาก ตะกอนตรงนั้นเนี่ย มันคือปุ๋ยอะมิโนชั้นดีนะคะ ปุ๋ยที่คุณภาพดีมาก เพราะฉะนั้นการทำไบโอแก๊สเนี่ย มันไม่มีของเสียเลยนะครูว่า มันใช้ได้หมด มันไม่เกิดภาวะโลกร้อนเพราะว่ามันไม่เกิดแก๊สใช่ไหมคะมีเสียเอา โอเคครูให้คุณอัดวิดีโอ25 นาทีเดี๋ยวครูจะเอาอีกกลุ่มหนึ่งไป 25 หรือ 20
เป็น
ถ่ายรูปเยอะ
เครื่องทำงานนะครับก็จะมีให้กดอยู่แล้ว มีตู้ควบคุมนะครับแล้วก็มีการเดินท่อจะเดินตามท่อสีฟ้านี่ครับเดินมาเดินมาเข้าตัวถังเหลืองก่อนนะครับ แต่ว่าซึ่งตัวนี้มันปิดใช้งานอยู่นะครับก็เลยยังไม่เห็นการทำงานคร่าวๆนะครับของไบโอแก๊สนะครับ พอเดินเสร็จเข้ามอเตอร์ปุ๊บก็จะออกไปทาง ตัวพลาสติกนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ แถวนี้ก็จะมีการทิ้งน้ำเลยครับเป็น4บ่อนะครับเอ้ยเป็น6บ่อนะครับแต่ว่าไบโอแก๊สจะเริ่ม ที่บ่อ2นะครับ
ให้มันตกตะกอนบ่อหนึ่งปุ๊บแล้วก็ไปตกในบ่อสอง โอ้ย เสร็จแล้วก็ดูดจากบ่อสองตัวนั้นใช่ไหมคะ เข้าไปบ่อข้างบน บ่อข้างบนตัวนั้น เห็นไหม บ่อตรงนั้นเขาเรียกว่าบ่ออะไรคะ บ่อสภาวะกรด วิธีการก็คือบ่อนั้นต้องเป็นอะไรคะเอาฟังลูกต้องเป็นอะไรคะ เป็นกรด คือ pH ต้องน้อยกว่า 7จำไว้นะคะ pH ต้องน้อยกว่า 7 แต่เข้าผ้าใบปุ๊บ pH มากกว่า 7 ค่ะ ทำยังไงมันถึงเป็นได้ กูเล่นกล นี่คือลักษณะเฉพาะของไบโอแก๊สที่ทำถูกนะคะบ่อสภาวะกรด pH ต้องน้อยกว่า 7 ท่อเดียวกันนะคะ จากใส่ท่อเดียวกันนี่แหละ จากบ่อหนึ่งมาใส่บ่อหนึ่งมันกลายเป็น 7 เลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไร ใครทำแลบ8แล้ว เพราะอะไร เพราะมันมี alkalinity แล้วจุลินทรีย์ที่อยู่ในบ่อผ้าใบ กับในบ่อข้างบนเนาะบ่อน้ำมันเป็นคนละชนิดค่ะ มันเป็นคนละชนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถของเขาคือ ถ้าเป็นบ่อผ้าใบเนี่ยความสามารถของเขาคือเปลี่ยนจาก volatile fatty acid VFA คุณนั่นแหละให้เป็นมีเทน โดยที่มันใช้จุลินทรีย์ methanogenesis bacteria แต่ถ้าบ่อข้างบนเนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่เปลี่ยนเป็น VFA ก็คือ acidogenesis bacteria ถ้าสมมุติว่าคุณทำปุ๊บแล้วคุณเก็บเนาะเก็บน้ำไปว่า pH ได้น้อยกว่า 7ปุ๊บทำไงคะ ทำไงนั่นแหละ8คุณเติมโซดาไฟใช่ไหมนั่นแหละค่ะเติมโซดาไฟ โรงงานจริงๆก็เติมโซดาไฟ ถ้าไม่รู้เทคนิคนี้ ก็คืออย่างที่คุณเจอนะคะ ก่อนที่คุณจะไปเป็น consult เนี่ยเขาเติมวันละหมื่นคือวันละตัน 30 วันก็300,000พอคุณไปทำปุ๊บคุณทำไงรู้ไหม ขนน้ำขี้หมูใสๆไปใส่ค่ะ pH มันขึ้นเลย ไม่ต้อง เติมโซดาไฟเสียค่ารถ ตอนนั้น เที่ยวละ200รู้ได้ยังว่าทำไมคุณต้องพามาดูไง เพราะถ้าฟาร์มหมูเนี่ย alkalinity มันสูงค่ะ 3,000 4,000 5,000 8,000 ถ้า alkalinity สูงอย่างแลบ8คุณไม่ควรจะเติมโซดาไฟ alkalinity มันสูงใช่ไหม มันสูง คือฟาร์มหมูเนี่ย ไม่ต้องเติมโซดาไฟเลยนะคะ ถ้าใครเติมเนี่ย จ้างลูกศิษย์คุณในนี้ไปเป็นที่ปรึกษาได้เลย เอาน้ำใสๆไปใส่ pH มันขึ้นเลยค่ะ แทนที่คุณจะเติมโซดาไฟใช่ไหมคะ วันละหมื่นอ่ะ เดือนละ300,000เปลี่ยนใหม่ค่ะ เอาน้ำขี้หมู แต่บอกก่อนนะ ต้องใสๆนะคะ ไม่ใช่ไปตักเอาขี้หมูอุ้ยอาจารย์อยากได้เอาใครที่เยอะไปตักเอาขี้เป็นก้อนๆเทใส่ ได้อะไรคะไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้อะไรคะ เจนพังค่ะ เพราะ generator เดี๋ยวครูจะพาเดินเนี่ยเขาจะไม่ชอบไฮโดรเจนซัลไฟด์เลย เพราะฉะนั้นครูถึงมีตัวกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็คือเหล็กประจุศูนย์เดี๋ยวครูพาไปเห็นเนาะในแท้งอะค่ะ
หุ่นเนี้ย หุ่น RKLB
เข้าไป 5,000 นะคะ 5,000 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ หลังจากที่ผ่านตัวเหล็กประจุศูนย์ที่ครูใส่เข้าไปเนี่ยเหลือศูนย์ค่ะ เหลือศูนย์ซึ่งองค์ความรู้ตรงเนี้ย แม้แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จ้างกันนะคะ ที่ครูบอกว่าทำไมปั่นไฟถึงปั่นไม่ได้ เพราะว่า มันมีไฮโดรเจนซัลไฟด์ถ้ามีปุ๊บแล้วตัว gen เนี่ยอย่างเครื่องนี้1.5 ล้านแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆก็20 ล้าน เป็นไงคะ พัง ที่ครูบอกว่าบริษัทหนึ่งสร้างมา7 ปีปั่นไฟไม่ได้ครูไปทำให้อยู่2 เดือน3 เดือนได้เดือนละ3 ล้าน นี่คือเหตุผลที่ทำไมครูถึงต้อง ให้คุณดูว่ามันพองไหมเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเปิดทิ้งทุกอาทิตย์นะคะเพราะมันเยอะมาก ทำไบโอแก๊สกับครูนะคะ ไม่มีว่าไม่ขึ้นมีแต่มากจน ถังแตก ถังแตกกับปล่อยทิ้ง คือการเรียนนะคะ เราต้องรู้เทคนิคและต้องเรียนกับใครคะเรียนกับคนเก่ง ใช่ไหม ใช่ไหมเรียนกับคนเก่ง เพราะครูไม่กัก ครูปล่อยหมด ถ้าอยากรู้เยอะก็โปรเจกต์เยอะหน่อย เพราะว่าเดินเข้าฟาร์มบ่อย ใช่ไหมเดินเข้าฟาร์มบ่อยเก็บขี้หมูขี้วัวขี้ควายเก็บทุกอย่าง แต่ถ้าเรียนแบบนี้ก็บอกไปเลยอะไรที่คุณอยากรู้ แต่ถ้าอยากได้ลึกมันก็ต้อง ทำโปรเจกต์ นาน
ได้เวลาจะกลับแล้วแหละ
รู้ทุกอย่าง แต่รู้ว่าถ้าหน้างานไฮโดรเจนซัลไฟด์สูงแก้1 2 3 4ถ้าหน้างานมี
คุยกันคนไหนนะ
อะไรคะ
ไม่มี
มี PFA ต่ำแก้ยังไง pH ตกแก้ยังไงนั่นคือ
เขาขึ้นไอคนคันแรกไปแล้วเนี่ย
แล้วก็ไปเรายังมีคนเหลือเรา
ทำโปรเจกต์ จะรู้หมดทุกอย่างรู้ ดีไซน์รู้อะไรรู้ทุกอย่าง ออกแบบอยู่ออกไปก็
แล้วก็ไปดิ คันเราหรือเปล่า
เอา
ไปตอนแรก
ไม่มีน้ำ น้ำเสีย ใช่มึงต้องให้ว่าเขาปล่อยอ่ะ ก็เปิดระบบก่อน มันเป็น วางไว้เลยครับ
โอ้ย
เอาสวัสดีครับโอ้ยวันนี้เราอยู่กับนี่สุดหล่อแลบเราครับนี
โอ้ย เอ้ยหาว่าไป
่ เสียชาพยอมครับ
เอ้า
ไอ้กลิ่นแรงจัดเลยเฮียไม่กิน
อันนี้นะครับ เราก็พามาเดินดู ระบบ
พี่เจ๋งครับผม กระทะเหล็กครับเอ้ย
เอ้ย <laughs> วันนี้เชฟปลูกอะไรครับเนี่ย
เชฟปลูกเลยครับ นี่ครับ วันนี้มา ทำไข่เจียวครับ โดยไม่ใช้แก๊ส แต่เราอยู่บ่อไบโอแก๊สนะครับผมใช้แดด
อันนี้ก็เป็น ต้นที่เชฟเขาปลูกไว้นะครับ อันนี้ต้นจะเป็นสีฟ้าหน่อยนะครับผมต้นประปา
ต้นประปานะครับ
ใช่ครับ <laughs> อะไรวะ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไปครับไปกันต่อครับ ไปไหนไม่รู้ครับไปกันต่อตอนนี้
นี่ก็เป็นระบบคร่าวๆนะครับผมภายใน
พาไปดูท่อ
กรนะฮะ
มาจาก
มันจะมีรายละเอียดแหละแต่เราเข้าไม่ได้ตอนนี้แน่นอยู่
แล้วก็อาจจะกัดกร่อนพวก
ก็อาจจะ 100 up นะครับ
ผ้าใบใน
แต่ว่าก็ไม่มั่นใจเช่นกันจะมี
พวกผ้าใบที่เป็นคลุมอยู่ตรงนั้นนะคะ อาจจะทำให้มีการรั่วซึมเกิดขึ้นค่ะ ถ้ามีการเกิดการรั่วซึมเกิดขึ้นนะคะ จะทำให้ระบบนะคะ อาจจะเฟลได้
แต่พอดีอาจารย์ทำไม่ดีนะครับก็เลยไม่ค่อยมีการกัดกร่อนเท่าไหร่นะครับ15
แต่ก่อนไม่มีความ
ปีมาแล้วนะครับตอนนี้
เบาไปกว่าแล้วแปด
ต่อไปเราก็เตรียมตีตั๋ว กลับ
ก็บ่อผึ่งให้แบบน้ำออกเลย เป็น ผึ่งตะกอนให้มันเหลือแต่เป็น
เรียบร้อย
ตะกอนจริงๆผึ่งน้ำ
ต้อง
คือมันเป็นบ่อไม่รู้เรียกบ่ออะไรแต่มันระเหยน้ำออกให้เหลือแต่กากตะกอนอ่ะ
ก็คือทางนู้น 25ทางนี้ 25 ก็คือฝั่งนี้25ฝั่งนี้25
ซึ่งตะกอนพวกนั้นก็ไม่ได้ เราจะเปิดตะกอนออกมา อาจจะเอาไว้ใช้เกลืออะไรทุกอย่างนะครับเติมน้ำก็
ตามที่อาจารย์พูดไปนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนั้นนะครับ
ท่อน้ำตรงนั้นนะที่มันมีสายยางครับ แรงมากครับเปิดเบาๆนะครับ
แรงจริง อันนั้นแรงจริง
เจชียัง
20ยัง ใช่ครับจะมีที่เอา <laughs> ใช่ครับหัวใจนะฮะ
ไม่
ไม่ตัดนะ ไม่ตัดนะเลียว
จะมีตรงบ่อ นั้นหนึ่งบ่อข้างๆอีกหนึ่งบ่อแล้วก็ฝั่งด้านหลังฝั่ง
<laughs> บอกนะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อสีเขียวที่อาจารย์พูดนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้พาขึ้นมาดู ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าบรรยากาศตอนเข้ามาตอนแรกก็คือเหม็นมากนะ เพราะว่านี่เป็นแบบที่เลี้ยงสุกรนะครับ แต่ก็จะมีอยู่2โรงนะครับ ก็จะมี โรงเก่ากับโรงใหม่ ซึ่งเก่านี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ โรงใหม่ก็จะอยู่เนี่ยที่มีนะครับ ส่วนโรงเก่าตอนนี้หมูหายเกลี้ยง ไม่รู้ไปไหนนะ โอ้ย เสร็จ
ระบบของ
โบ๊ะ
เออ
โห
ผมขอทางหน่อยนะครับ
ทางไหนดีครับ โอ้ย
ครับผมจะพาไปดู
ตอนนี้ก็ เดินมา 4-5 นาที ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วนะฮะ เพราะอาจารย์พูดไปหมดแล้ว ร้อนมาก คน เดี๋ยว เราต้องนั่งรถ บรรทุกกลับนะฮะ